ย่างไก่ให้เด็กๆกิน ทำไก่ย่างให้เด็กๆกินนะคะ
อันนี้
วันนี้อะไรลูก
อันนี้
อันนั้นหลอดไฟ
อันนี้
อันนั้นไฟ ดูอากาศ อากาศตรงช่วงประมาณบ่าย 3 โมง มีตับไก่ย่างแล้วก็ไก่ อันนี้แบ่งไปให้น้องสาวของพ่อโย่งแล้วนะ อันนี้เหลือจากแบ่งไปนะ จริงๆเราก็ย่างเยอะอยู่ แต่ว่าแบ่งไปให้น้องสาวของพ่อโย่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เหลือไว้กินเนี่ยค่ะ ก็ไม่ไหม้หน่อยนิดนึง เพราะว่าคนของเรานะคะพ่อโย่งแกชอบกินแบบเกรียมๆแบบไม่ไหม้นะคะ คนอาหรับที่เนี่ยเขาจะชอบกินแบบไม่ไหม้แบบนี้นะคะ เด็กๆมารอกิน อากาศ วันนี้พาเด็กๆเข้าในเมืองเนาะ วันนี้มา เที่ยวในเมืองมานาม่านะคะ เรามาซื้อของเตรียม ตัวนะคะ ที่จะ แพ็คของกลับเมืองไทยนะคะ ยังไม่ได้กลับตอนนี้นะ แต่ว่าเราต้องเตรียมตัวนะคะ เพราะว่ามีหลายอย่างที่เราอยากจะซื้อแล้วก็อยากจะเอากลับไปบ้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลย พาเด็กๆนะคะมา ช้อปปิ้งในเมืองเนาะ จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาเนาะ เวลาเราจะกลับเราก็จะได้ไม่ต้องรอ เวลาจะกลับนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเนาะ เราก็ค่อยๆซื้อแล้วก็ค่อยๆเตรียมของไปเรื่อยๆเนาะ ให้ดูบรรยากาศในเมืองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองมานาม่า รถติด ช่วงนี้รถจะติดนะคะ จะเอ๋หน่อยลูก จะเอ๋ ดูพี่สาว ช่วงนี้รถก็ค่อนข้างจะติดนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะ นี่นะ เราก็จะมาเดินช้อปปิ้งตามตลาดแบบนี้นะคะ มา เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน ไม่รู้มีที่จอดหรือเปล่านะคะ มาทุกครั้งก็จะไม่ค่อยมีที่จอดเลย เต็มทุกครั้งเลย นะ
كامل كم؟
ซื้อกระเป๋าแล้วก็
15.
อันนี้ใบใหญ่มาก
16 ان شاء الله خلي 15 خلاص.
ما يجي
فيعني خلي دينار قاصر.
لا مو هذه 11 يقول هذه 7.5.
أحسن ما يشتري. من هناك في يحصل رخيص ما يبي.
มานี่ลูกมะไม่ไปค่ะไม่ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอก
كم؟
ไปไปโอเค after come ใช่ ไหม
ما تبي؟
after
انت خلي 15 فيها واجد ما يقصر.
I come.
يلا take بسم الله، يلا خلاص بسم الله.
هذه من يحصل يمكن 14 بعد.
انت في تشيك تشيك بار حصل انا عشان خلاص بسم الله.
كم هاي؟ 15.
ป้าเป้ากระเป๋าไปเก็บก่อนไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ป้าเป้ากระเป๋าไปเก็บก่อน หาที่เก็บกระเป๋ากัน ตัวเล็กก็อยากไปเร็วๆ เดี๋ยวรถมาแล้วลูกรถมาละ แป๊บนึง ไปไป
بعدين يجي okay.
เอาเฮียแล้วมามามา อะไรนะ ไปไปไป ไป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 
I like this he good.
เหรอ
Wait, wait, wait.
Wait, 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 wait.
Come on, this one he good for him.
ใช่ใช่
Eh?
He good.
For him, this one good.
ใช่ โอ้ยแดดร้อน
Oh,
จริงๆแดดไม่ร้อนหรอก
wait, wait.
อากาศไม่ร้อนแต่ว่า มัน
No, for him, he good.
พาเด็กมาเล่นว่าว ทัชชามีความสุขใหญ่เลยโนนเจ้าตัวเล็ก อากาศดีนะ อากาศจะบอกว่าแดดร้อนไหมมันคือ มันร้อนกว่าทุกวัน แต่มันไม่ถึงกับแบบร้อนมากจนออกไม่ได้ จริงๆเราก็อยู่กลางแดดนะ แต่อากาศมันดีไง มันมีลมมันก็เลยทำให้แบบ แดดไม่ร้อน
سوي خلي.
ก็เลยพาเด็กๆมาเล่นว่าว ลูกก็ใจร้อน ทัชชาใจร้อน นี่นี่ <laughs> เดี๋ยวมองหาก่อนอุ้ยขึ้นสูง นู่นอ่ะ ขึ้นไปสูงเชียว พอเขาชักว่าว ตูมาดูนี่มา โน่น ขึ้นไปสูงเชียว ฟ้ามานี่มาลูกมา
This should put down tail.
อืม
Down for the. Yeah, go for not roof down. سوي له بيسا سوي.
อย่าโยนดินขึ้นนะลูก
خلي خلي.
<laughs>
You should put it down something in the middle.
ลูกใจร้อนอยากเล่น จริงๆลมมันก็แรงนะแต่ว่าไอ้ว่าวที่เราซื้อเนี่ยมันไม่ค่อยดี
خلي
คือมันไม่มีหางอ่ะ คิดว่านะ <laughs> เพราะมันไม่ค่อยอยากจะขึ้นนะ แต่เด็กๆก็สนุกนะ เห็นว่าวแบบนี้นะ เหมือนเขาจะไม่ค่อยขึ้น แต่ว่าเด็กๆเขาก็เล่นสนุกนะ เขาก็มีความสุข ยิ่งทัชชาแล้วยิ่งชอบมาก อากาศแบบนี้ ถ้ากลับเมืองไทยเนาะ เล่นว่าวแบบนี้เนาะ ถ้ามีพื้นที่เยอะๆ วิ่งเล่นเลยเนาะ นู่นนะ พี่ก็ไป ลงไปเล่นทะเล แต่ว่าน้ำทะเลตอนกลางวันนะจะไม่ค่อยมี แต่มันจะเป็น โคลนตมนะ มันจะเป็นโคลนนะ แล้วเวลาเราเดินลงไปมันจะดูดเรา ตูไม่ไปลูกไม่ไปขึ้นมาเร็วๆ จะให้ดูวิวรอบๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเข้าหน้าหนาวแต่ว่าไม่หนาวนะ เข้า ฤดูหนาว แต่ไม่หนาวนะคะ อากาศก็จะออกร้อนๆหน่อยนิดนึง แต่ไม่ได้แบบว่าร้อนเหมือนหน้าร้อนนะ ฟ้ามานี่มาลูกมา ตัวเล็ก ก็จะเดินไปเรื่อยๆของเขารองเท้าหาย ตอนจะขึ้นรถสงสัยหลุดตอนที่อุ้มขึ้นรถน่ะ หลุดอยู่ที่บ้านมั้ง เล่นว่าวเสร็จก็ พามาเล่นชิงช้าเลย ให้น้องเล่นด้วยลูก